เอาละสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราก็กลับมากับการรีวิว Transformer แบรนด์จีนอย่าง Baiwei อีกแล้วนะฮะ โดยที่วันนี้นะครับเราจะทำตัวของตัวที่ผมตามหามานานโดยผมอ่ะหาไอ้ตัวเนี้ยมา 10 ปีเลยนะเว้ย เพราะว่าไม่สมัยก่อนผมไม่มีเงินที่จะซื้อมันเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงแต่ตอนนี้นะครับผมสามารถซื้อมันได้แล้วและตอนนี้นะครับราคาของมันอ่ะค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะเว้ยสำหรับตัวที่มี detail มากขนาดนี้และลูกเล่นเยอะขนาดนี้ ปัจจุบันนะครับผมตอนนี้ตัวที่ผมซื้อตอนนี้นะคือเท่ากับ 800 บาท ก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมสามารถสั่งในแอปสีส้มอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะฮะ มาในตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว TW 1034 นะครับ เป็นตัวของ Grimlock นั่นเองนะฮะ มาจากซีรีส์ Transformer Age of Extinction ปะไม่รู้อ่ะจำชื่อภาคไม่ได้ Transformer 4 ของ Michael Bay นั่นเองนะครับ ก็ ในภาค 4 ใช่ไหมจากความรู้สึกของผมนะเว้ย ผมรู้สึกว่าตัวของของเล่นอื่นๆน่ะ ขายไม่ค่อยได้เลย แต่พอเป็นแบบว่าพวกชุดของพวกของเล่นTransformer ที่เป็นพวกไดโนเสาร์อ่ะกลับขายดีมากๆเลยอ่ะ มันทำให้แบบว่าภาคเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือพวกนี้แหละครับผมพวกไดโนบอทนี่แหละนะฮะทีนี้เรามาดูตัวของกล่องของมันบ้างก่อนที่ไปดูหุ่น ตัวกล่องนะครับผมก็จะมีการบอกเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะฮะโดยข้างหน้าก็จะมีรหัสของตัวรุ่นของ Grimlock นะครับแล้วก็จะมี QR code ให้เราสแกน ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นนะครับนี่และนี่ก็จะเป็นแบรนด์ของ Baiwei นะฮะ นี่รอบกล่องก็ไม่มีอะไรมาก ด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าตัวนี้สามารถโพสท่าอะไรบ้างเล่นกับอะไรได้บ้างนะฮะและอย่างตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าตัวของ Grimlock อะได้ชุดแถมอะไรมาบ้างนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะเว้ยชุดแถมของมันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็รอบกล่องไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็คำเตือนนู่นนั่นนี่นะจ๊ะแล้วก็ art ของกล่องที่สวยมากๆเลย นะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวของ Grimlock กันบ้างดีกว่านะครับผมจากที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วก็ได้ลองไลฟ์เมื่อวานเมื่อซืนมานะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าขั้นตอนการแปลงร่างของมันนะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวของ Optimus และไม่ได้ยุ่งยากเท่าตัวของ Optimus เลยเว้ยซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยที่แบบว่าตัวมันดูเหมือน detail จะเยอะแต่ว่าพอเราลองเล่นจริงๆอ่ะมันกลับแปลงร่างแค่ไม่กี่ขั้นตอนเองทำไมตัวผมถึงค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับตัวของ Grimlock ใช่ไหมอย่างแรกนะครับผมสมัยก่อนอ่ะผมเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มันชื่อว่าไกเวอร์เว้ยและเขาของมันคล้ายๆกับไกเวอร์ดูสิ เนี่ยดูเขาของมันผมชอบอะไรที่มันเป็นเขาเป็นแบบแท่งขึ้นมาแล้วแหลมๆอย่างเงี้ย แล้วมันคล้ายไกเวอร์มากเลยอ่ะมันเลยทำให้ผมรู้ว่ามันเจ๋งว่ะสักวันต้องมีให้ได้เลยแล้ววันนี้ก็ได้มาเลยนะครับผมมา สำหรับ Grimlock ตัวนี้นะครับผมทั้งตัวของมันอ่ะเป็นพลาสติกหมดเลยเว้ยแต่ว่าจะทำมาในสีของคล้ายๆกับพวกเหล็กอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ detail ต่างๆอ่ะคุณเห็นปะเดี๋ยวทำให้กล้องโฟกัสก่อนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้น insert รูปให้นะครับมันจะมีการแบบว่าปรัชอ่อนๆด้วยสีเขียวนะฮะให้เป็นลายแบบว่าเหมือนตอนที่แม่งกำลังสู้กันอะไรแบบนี้แล้วก็ในส่วนของพวกท่ออะไรพวกนี้เขาก็จะใช้สีทองนะครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะในหลายๆเวอร์ชันอ่ะมันจะมีเวอร์ชันที่แบบว่าทั้งตัวเป็นสีดำล้วนเลยมีสีตัดนู่นตัดนี่ใช่ไหมแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นสีเทาเกือบทั้งตัวเลยนะฮะแล้วก็อย่างตรงเขาใช่ไหม detail เขาก็จะมีแบบว่าสีขาวๆแซมขึ้นมานิดนึงเหมือนกับลาย liquid ที่เขาแบบขีดบนโต๊ะเลยอ่ะมันดูก็ตลกดีแหละแต่มันถามว่าเท่ไหมก็เท่นะครับทีนี้เรามาดูจุดขยับต่างๆของ Grimlock ดีกว่านะฮะตัวของ Grimlock นะครับเนื่องจากที่ว่าแบบว่าเรื่องของเขาเรียกว่าชิ้นส่วนนู่นนั่นนี่อ่ะมันค่อนข้างจะติดแขนติดไหล่อะไรมันดูเยอะใช่ไหมดังนั้นการขยับบางทีอ่ะมันอาจจะส่งผลต่อข้อต่อข้อต่อมันค่อนข้างเล็กเลยนะเว้ยเท่าที่ผมลองไปเล่นมาแล้วบางจุดอ่ะถ้าขยับมากๆอ่ะผมเกรงว่ามันอาจจะหักได้ในอนาคตนะครับดังนั้นก็ถ้าจะใครจะซื้อมาก็เล่นระวังมือหน่อยนะฮะอย่าไปขยับแรงนะครับผม ทีนี้เรามาดูเริ่มตั้งแต่ช่วงหัวของมันนะครับตัวหัวของมันสามารถหมุนได้เลยแต่ว่าไม่สามารถหมุนได้เยอะขนาดนั้นเพราะมันจะติดไอ้พวกช่วงไหล่อะไรพวกนี้แหละฮะ สามารถยกขึ้นได้นิดหน่อยก้มลงได้นิดหน่อยนะครับส่วนเขาก็สามารถพับได้นะฮะ นี่ขึ้นมาอย่างหัวไกเวอร์โคตรชอบทีนี้ในช่วงของแขนนะครับผมช่วงของแขนของมันอ่ะผมชอบที่แบบว่ามันมีหัวไดโนเสาร์อยู่ติดอยู่สองข้างอ่ะ เป็นไรไม่รู้เกี่ยวกับพวกแบบว่ามันดูเท่อ่ะมันดูบึกอ่ะมันดูเท่อ่ะมันดูน่าเกรงขามอ่ะแล้วก็นี่ในการขยับของมันนะครับผมในช่วงแขนของมันสามารถขยับได้ขนาดนี้เลยแต่ว่าขยับเยอะไม่ได้นะเพราะข้างหลังอ่ะมันจะติดไอ้พวกเขาของมันอยู่ติดเขาไดโนเสาร์อยู่นะฮะ ก็ขยับได้ไม่ค่อยเยอะแต่อีกข้างนี้ขยับได้เยอะมากเลยเพราะว่าอีกข้างนึงจะเป็นหัวไดโนเสาร์จริงๆนะครับมาเลยได้มีอิสระพอที่จะยกแขนขึ้นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในช่วงของหัวไหล่เป็นต้นไป ทั้งสองข้างเลยนะครับผมเราสามารถขยับได้ขึ้น ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะฮะ นี่โดยข้างในนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับพวกเกียร์แบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรวะคล้ายๆกับพวก DX อ่ะ การขยับของมันเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ DX เลยเวลาขยับที่ก็กอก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 แต่ว่ายกสูงไม่ได้นะครับผมยกสูงแบบว่าขึ้นมาแบบ จับหัวอะไรแบบนี้ไม่ได้นะฮะอีกข้างนึงก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็พอช่วงแขนนะทั้งสองข้างนะครับก็จะมีที่แบบว่าเป็นจอยให้หมุนอย่างนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็สามารถพับแขนขึ้นได้นะครับทั้งสองข้าง สองข้างทำได้เหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็มาดูในช่วงของแขนใช่ไหมแขนทั้งสองข้างนะครับไม่เหมือนกันเว้ยเพราะว่าข้างหนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็นชิ้นส่วนที่คล้ายกับกลายเป็น หางนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนส่วนหน้าของไอ้พวกทีเล็กอะไรพวกนี้ที่มันเป็นมือเล็กๆของมันอ่ะนะครับทีนี้มาดูช่วงมือของ Grimlock บ้างค่อนข้างจะว้าวเลยนะครับผมเพราะว่าการขยับของมัน Grimlock มีอยู่กี่นิ้วอ่ะ1 2 3มีอยู่3นิ้วการขยับของมันก็คือประมาณเนี้ย นะฮะโดยเจนนิ้วที่สามารถขยับได้นะครับก็จะมี นิ้วข้างหน้าที่ขยับได้นิดหน่อยมันเลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนยกนิ้วประมาณเนี้ย นะครับ ทำได้ทั้งสองข้างเลยทำได้ทั้งสองข้างเลยแล้วก็ตัวของข้อมือสามารถหมุนได้360องศาเลยครับ ทีนี้เรามาดูช่วงลำตัวช่วงลำตัวนะครับผมตัวของ Grimlock อ่ะเวลาจะแปลงร่างใช่ไหมยังไงก็ต้องขยับอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะมันจะทำให้แบบว่าการหมุนอ่ะค่อนข้างจะอิสระมากๆเลยครับอิสระพอที่จะแบบว่าจะมาทำท่าต่างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้ช่วงลำตัวท่อนล่างขึ้นมานะครับผมก็จะมีตรงชิ้นส่วนกระโปรงนะครับก็สามารถเปิดได้เพื่อให้แบบว่าเราสามารถแบบทำท่าให้ Grimlock มันย่อเข่าหรืออะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็กระโปรงข้างๆข้างๆก็สามารถขยับได้นะครับเพื่อในการแบบว่ากลายร่างเป็นตัวไดโนเสาร์นะฮะ ก็ค่อนข้างเท่เลยนะเว้ยกระโปรงของมันนะ detail กระโปรงก็สวยมากๆเลยและทีนี้เรามาดูช่วงขาของมันช่วงขาของมันเนี่ยขยับได้อิสระมากๆเลยครับผมแล้วก็ตัวของข้อต่อ หัวเข่าอะไรแบบเนี้ยทำออกมาดีมากๆเลยในขานะครับผมเราสามารถแบบว่า เราสามารถ ขยับได้ ประมาณนึงเลยนะฮะดูจากข้างในตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีจอยที่เป็นแบบว่าค่อนข้างเยอะเลยและรายละเอียดค่อนข้างสูงสามารถแบบหมุนไปข้างหน้าบิดไปข้างหลังแล้วก็ หมุนเกี่ยวกับข้อต่อขาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับช่วงเข่าเองก็ทำมาค่อนข้างจะดีเลยนะเว้ยคุณเห็นป่าว่าเข่าของมันสามารถงอได้เป็น2ระดับนะครับผมสามารถงอเข่าขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะแล้วก็ งอเข่าของขาของ Grimlock ได้อีกทีนึงนะฮะ เห็นปะ มันทำได้ระดับนี้เลยนะครับ แล้วก็เข่าของมันก็จะมีรายละเอียดติดออกมาก็คือตัวของแง่งอะไรไม่รู้ออกมานะครับติดไว้เท่ๆเฉยๆแล้วก็ทีนี้ช่วงเท้าของมันนะครับผมก็จะมีเล่นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะเว้ยก็คือจะมีอันอย่างร่างหุ่นใช่ไหมครับผมข้างหน้านี่ก็จะเป็นรองเท้าของร่างหุ่นยนต์นะเว้ยก็จะเป็นรองเท้าที่แบบมีเดยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเราหมุนใช่ไหมถ้าเป็นร่างไดโนเสาร์เราก็ต้องหมุนนะครับ นี่ก็จะกลายเป็นเท้าไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ในราคา800 บาทนะฮะแต่ว่าช่วงนี้มันก็ลดนะเว้ยมันก็มีร้านที่ลดเหมือนกันนะครับ ผมที่ผมได้ราคา800เพราะว่า น่าจะรีบตัดสินใจซื้อเกินแล้วไม่ได้ดูร้านอื่น พอเจอร้านอื่นลดราคาเหลือ700ก็โอเคไม่เป็นไรสั่งซื้อมาแล้วแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับผมยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะถ้าเพิ่มเงินไปอีก400บาทนะครับคุณจะได้ Grimlock ที่สามารถเปิดไฟที่ตาได้เนาะแล้วก็ได้อาวุธเพิ่มมาอีก เพิ่มมาเป็นเหมือนคล้ายๆกระบองอันที่2อ่ะมาแทนไอหางนี่นะครับ ก็ตามนั้นเลยจ้ะตัวนี้นะตัวหุ่นเฉยๆนะผมให้10คะแนนเต็มเลยแต่ว่าที่จะหักอะผมหักคู่มือของมันนี่แหละนะครับผมสามารถไปดูได้ในไลฟ์ของผมย้อนหลังนะฮะว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าคู่มือของมันนี่ไม่ค่อยทำมาดีเท่าไหร่เลยบางขั้นตอนรู้สึกว่าพร่ำเพรื่อมากเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูร่างไดโนเสาร์ของมันนะเรามาดูกันว่าในล็อตนี้ในกล่องของเวอร์ชันนี้เขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับอย่างแรกนะครับผมเราก็จะได้ตัวของลูกตุ้มมานะครับที่จะเป็นติดอยู่แขนของ Grimlock นะฮะเราจะได้มา1อันแล้วก็ตัวของนี่เราจะได้คาถานะครับผมมาอีก1แท่งแล้วก็ตัวของ ลูกตุ้มนะครับผมซึ่งอิงมาจากในหนังเลยผมชอบมากๆเลยที่มันแบบว่าอิงมาจากในหนังนะฮะซึ่งตรงนี้สามารถถอดได้นะครับแต่ว่าพอดีผมประกบเข้าไปให้มันกลายเป็นแบบว่าอาวุธพร้อมถืออย่างนี้ นะครับผมและชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่ส่งผลต่อการแปลงร่างมากๆเลยนะเว้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็นี่ ส่วนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็คือ detail หางนะฮะมาเป็นลำอย่างนี้เลยนะครับผมสามารถงอได้นะฮะ นี่ มันงอได้อย่างนี้เลย คือปกติแล้วอ่ะ Grimlock ในพวกของเล่นทั่วไปใช่ไหมเราจะต้อง เอาอาวุธของมันอ่ะมาต่อเป็นหางเว้ยเนี่ยไอ้พวก Grimlock สีส้มอะไรพวกนั้นอ่ะ หรือ Grimlock ที่แบบว่าตัวที่เพิ่มราคาไปอีก400บาทเนี่ยก็จะเอาอาวุธไอ้กระบองเนี่ยมาเป็นหางเหมือนกันซึ่งผมโอเคมากเลยนะเว้ยที่แบบว่ามันมีหางเป็นแบบว่ามันดูเป็นหางธรรมชาติอย่างเงี้ยมาทีนี้เรามาให้ตัวของ Grimlock ถือกันดีกว่านะครับ อย่างข้างนี้ใช่ไหมในซีรีส์ในหนังของมันนะครับผม ทางซ้ายของผมจะเป็นขวาของคนดูใช่ไหม ข้างขวาของมันนะครับผมก็คือข้างนี้นะฮะก็จะถือกลายเป็นลูกตุ้มขึ้นมาเว้ย มันจะกลายเป็นลูกตุ้มขึ้นมาปึ้งนี่ก็จะมาติดแขนอย่างนี้นะครับไว้ใช้สำหรับแบบว่าทุบอะไรแบบนี้เคยเห็นเหมือนกันออปติมัสก็เคยโดนนะฮะแล้วก็ อีกข้างนึงนะครับผมให้เรางอแขนขึ้นยกแขนขึ้นนิดนึงแล้วก็ ปลดตรงมือมันเพื่อให้มันถือกระบองได้นะครับซึ่งกระบองของมันอ่ะคุณดูสิ detail ของมันค่อนข้างดีนี่คุณเห็นปะว่ามันมีแบบว่าเขาเรียกว่าปาดสีเขียวๆให้เห็นอ่ะถ้าคุณเห็นนะ แล้วก็นี่ให้ถือนะครับผมสามารถถือได้ทุกข้อเลยนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าถือแบบว่าจะทุบอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งไอ้น้ำหนักของมันน่ะมันค่อนข้างจะเอียงมาข้างหน้าเลยอ่ะมันทำให้แบบว่าแขนของ Grimlock บางทีอ่ะมันเอ็นไปหรือมันเกือบจะล้มก็มีนะครับหรือจะยกขึ้นมา ขยับให้ข้อมันสูงขึ้นน่ะจับให้ข้อมันสูงขึ้นนะครับผมเพื่อจะทำท่าเป็นท่าแบบว่าถือกระบองเหมือนในหนังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ยังไม่หมดนะครับลูกเล่นของมันค่อนข้างเยอะเลยก็คือคุณเห็นเดือยที่อยู่ตรงนี้ไหมฮะเนาะแล้วก็ด้านหลังของ Grimlock ก็จะมีที่ให้เสียบเหมือนกันนะครับนี่โดยเราก็จะเอามาประกอบอย่างนี้เหมือนในหนังเนาะที่จู่ๆ Grimlock อ่ะยกเอามือขึ้นมาแล้วก็ เอามือคว้าตัวของกระบองเพื่อจะเตรียมมาเป็นอาวุธนะครับนี่มันก็จะกลายเป็นแบบว่า Grimlock สะพายอย่างนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นส่วนของหางที่ผมไม่รู้ว่ามันจะเอามาทำเป็นอาวุธอะไรวะสำหรับใครที่คิดว่ามันจะมาเป็นอาวุธอะไรลองพิมพ์มาแล้วกันเนาะสำหรับผมคิดว่ามันอาจจะกลายเป็นโล่หรือไม่ก็กลายเป็นแบบว่าอาวุธที่เอามาฟาดเฉยๆอ่ะเก็ตปะ มันคงไม่ใช่ปืนหรอก เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะเวลาถือ มันคล้ายๆกับไอตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนของมันอ่ะตัวที่มันเป็นสไปโนอ่ะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นซึ่งอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมสามารถเอามาห้อยด้านหลังได้เหมือนกันนะครับ นี่ถ้าติดข้างหลังอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เลย หรือยังมีอีกลูกเล่นของมัน เห็นไหมฮะว่ากระบองของมันอ่ะมันสามารถใส่ได้อีกเราก็เอาเนี่ยไปประกบกันอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็มาประกบกับตัวของ Grimlock ปึ้งนี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรแต่โคตรหนักเลย <laughs> พูดจริงนะเว้ยโคตรหนักเลยอ่ะ นะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของมันนะฮะเกี่ยวกับลูกเล่นของตัวหุ่นแล้วก็อาวุธของมันนะครับ ทีนี้เรามาทำให้มันกลายเป็นตัวของไดโนเสาร์กันดีกว่านะครับนี่แหละคือจุดขายของมันเลยแหละขั้นตอนแรกนะครับผมให้แกะตัวของไออาวุธอันนี้ออกมาก่อนนะฮะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งตัวของกระบองของมันนะครับผมเราสามารถอ้าออกมาได้เว้ยเพราะว่าในหนังของมันมันก็อ้าออกมาไว้ใช้แบบว่าทุบนะฮะนี่ จะกลายเป็นอย่างนี้เลยกลายเป็นกระบองยักษ์ นะครับค่อนข้างเท่เท่มากๆเลย ก็เหมือนที่บอกก่อนหน้านี้นะครับผมว่าผมชอบมากๆที่มันอิงจากหนังมาแบบเป๊ะ ค่อนข้างจะโอเคเลย อ่ะโอเค นี่ อ่ะนี่เราก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับนี่เห็นว่ามันจะมีตัวของแท่งอะไรไม่รู้ซ่อนอยู่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเราวางไว้ข้างๆนี้ก่อน อ่ะทีนี้เรามาแปลงร่างให้มันกลายเป็นไดโนเสาร์ดีกว่านะครับผมกลายเป็นพันทีเร็กซ์นั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการแปลงร่างจากหุ่นยนต์เนาะกลายเป็นไดโนเสาร์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าจุดนี้นะครับผมในบางรุ่นเนาะเขาไม่ได้ใส่ใจมาแล้วมันทำให้แบบว่า หุ่นน่ะมันดูไม่สวยมากๆเลยก็คือช่วงคอของมันน่ะคุณเห็นปะว่ามันค่อนข้างที่จะโล่งเลยคุณเห็นปะเดี๋ยวนะผมลองเอามือเนี่ยเห็นปะว่าช่วงตรงนี้ของมันน่ะมันโล่งมากๆเลยนะครับดังนั้นเขาจึงแถมไอ้ตัวนี้มาให้เราด้วยเพื่อมาปิดไอ้ร่องตรงนี้นี่แหละครับ นี่โดยเรานะครับผมจะต้องเอาไอ้แท่งนี้ของมันนะฮะดันเข้ามาเพราะตอนแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดันเข้ามาให้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาสอดที่กำปั้นของมันนะครับนี่กำปั้นที่มันเข้าไปในคอของมันนะฮะ สอดโดยเอาด้านที่มันจะมีจะงอยอย่างนี้ขึ้นมานะฮะเอาขึ้นนะครับน่าจะเป็นด้านที่ถูกต้องแล้วก็สอดเข้าไปในรูปึ๊บ อ่ะ นะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เอาอีกข้างนึงอีกข้างนึงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเพื่อให้พอดีกับมันเนาะประกบเข้าด้วยกันนะครับ อ่ะ เป็นไง ดูดีกว่าเมื่อกี้มากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการแปลงร่างจาก Robot Mode กลายเป็น Dino Mode นะครับผมก็ไม่รู้สิว่ามันเรียกว่าอะไรนะฮะ ทีนี้เรามาดูลูกเล่นในด้านของการเป็นไดโนเสาร์บ้างนะครับผม ก็คล้ายๆกันนั่นแหละผมเป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ชอบของเล่นที่มันค่อนข้างของเล่นที่มันเป็นสัตว์แล้วก็มันสามารถอ้าปากได้ดังนั้นตัวนี้นะครับผมก็สามารถอ้าปากได้เหมือนกัน เอ้ยโคตรเท่แล้วก็ฟันของมันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เรียกว่าทำจากยางนะฮะ จากนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่ามันจะคมเกินไปหรือเปล่าน้องๆสามารถเล่นได้ไหมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมข้างในปากของมันอ่ะถ้าเราซื้อแพ็คเสริมมันยังมีแพ็คเสริมขายอีกนะเว้ยก็คือมันจะขายพวกอาวุธไอ้กระบองอีกอันหนึ่งที่ผมบอกนั่นแหละแล้วกับลิ้นอะไรแบบนี้มาให้นะฮะเพราะตัวนี้มันจะมีลิ้นด้วยเว้ยในเนื้อเรื่องอ่ะเราก็จะเห็นลิ้นของมันในการที่มันใช้มาพ่นไฟนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่มีนะเว้ยนะเราต้องไปซื้อแพ็คเสริมของมันมานะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แขนของมันอ่ะ แขนไดโนเสาร์เล็กๆของมันก็ไม่มีอะไรครับผมเป็นบอลจอยขยับให้ขยับได้แค่นิดเดียวแค่นั้นแหละนะฮะ นี่แล้วก็ในช่วงขาอันเนี้ยผมไม่มั่นใจมากๆเลยว่าแต่ละคนน่ะเขาจัดขามันยังไงเพราะว่าตามชีวภาพของร่างกายของมันแล้วอ่ะขาที่เล็กมันควรที่จะเป็นแบบว่าน่องมันควรจะอยู่ข้างหน้าแล้วขาอยู่ข้างหลังใช่ป่ะแต่ว่าพอมันเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยมันกลับเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าผมรู้สึกว่าอย่างตัวของอาบารินเจอร์ใช่ไหมมันยังมีข้างหน้าแบบงอไปนิดนึงอ่ะแต่ตัวนี้มันแบบมันมาเป็นแท่งอย่างนี้เลยผมรู้สึกเอ๊ะนี่ทำถูกหรือเปล่าหรือจริงๆมันมีวิธีอื่นอยู่นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันอันไหนถูกต้องไหนผิด ก็ตั้งตามนั้นแหละเพราะว่าตัวนี้นะครับผมสำหรับผมแล้วนะช่วงขาของมันเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยเว้ยเพราะว่าในการขยับอะไรทีอ่ะข้อต่อที่เชื่อมกับขาก็คือไอ้แท่งตรงเนี้ยที่มันติดกับส่วนลำตัวตรงเนี้ยเดี๋ยวนะผมลองแกะให้ดู เนี่ย มันค่อนข้างจะบางมากเลยอ่ะถ้าแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งหรือไปเจอที่อากาศร้อนๆจนพลาสติกมันกรอบอ่ะผมเกรงว่าในอนาคตอ่ะหักแน่นอนนะครับค่อนข้างน่ากลัวเลยอ่ะแล้วก็ในช่วงขาของมันตรงเข่าเองก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันถ้าเกิดว่างอผิดหรือว่างอแรงเกินไปอ่ะอาจจะทำให้หักได้เลยอ่ะดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยแล้วดูช่วงเข่าของมันนะฮะมันขยับได้สองต่อก็จริงแหละแต่ว่ามันเป็นต่อที่ต่อเดียวกันน่ะ มันเป็นไอ้ข้อที่มันเป็นแท่งที่มันต่อด้านบนกับด้านล่างเป็นแท่งเดียวกันน่ะถ้าเกิดมันหักแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะจริงๆซ่อมก็น่าจะยากอยู่อ่ะ ถ้าที่ผมวิเคราะห์ดูนะ ก็ตามนั้นแหละครับผมไม่อยากจะจัดการเรื่องขาอะไรมันเยอะเพราะมันดูอ่อนแอมันดูอ่อนแอสุดๆเลยอ่ะ แล้วก็ทีนี้มาดูที่ช่วงหางนี่พอต่อไปช่วงหางแล้วกลายเป็นธรรมชาติสุดๆเลยแล้วหัวของมันน่ะหัวอีกข้างนึงที่เป็นช่วงไหล่ของมันน่ะก็คือ เขาพับลงมาเว้ยเขาพับลงมาเก็บเป็นอย่างนี้ให้มันเนียนแล้วก็ไปกับหางของมันได้อย่างนี้ นี่แล้วก็ในส่วนของหางมันนะครับ ผมต้องขอแกะก่อน นี่ เราต้องหงายมือของมันที่อยู่ตรงเนี้ยให้ไอ้กำปั้นของมันหงายขึ้นเป็นด้านอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าลงอย่างนี้นะเว้ยเพราะว่าอย่างนั้นอ่ะมันจะไปเบียดกับไอ้ตรงข้อที่มันเป็นนิ้วของมันทำให้หางอ่ะทำให้นิ้วของมันนะไม่จับหางมัน มันจะกลายเป็นแบบว่ามันง้องแง้งอ่ะ นะฮะและนี่ก็คือการใส่ที่ถูกต้องนะครับผมไปดูมาแล้วว่าเนี่ยคือการที่ใส่ถูกต้องจริงๆเราไม่ได้แบบว่าเอาใส่ข้างล่างอะไรแบบนี้นะเว้ยไม่งั้นมันจะแหกกฎฟิสิกส์เกิน นะครับผม นี่แล้วปิดปากก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โคตรเท่เลยอะจริงๆ ก็สมแล้วนะครับผมกับที่ตามหามาตลอด10ปี10ปีเลยนะเว้ย หาตัวแบบนี้เนี่ยและราคาแบบนี้นะครับผม อ๋อแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับตัวนี้นะครับผมมีความสูงอยู่ที่24เซนติเมตรนะฮะค่อนข้างสูงเลยนะเว้ยเนี่ยสามารถจับอย่างนี้ได้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวตัวของ Transformer Grimlock จากแบรนด์ Baiwei นะฮะแบรนด์จีนอีกแบรนด์หนึ่งที่เราซื้อมานะครับผมก็จะมีทั้งตัวของ Optimus แล้วก็ตัวของ Grimlock นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าเรื่องดีไซน์กินขาดมากๆเลยแต่จะมีเรื่องเกี่ยวกับข้อต่อของมันเนาะอย่างช่วงขานี่แหละที่ผมรู้สึกว่าเป็นข้อเสียของมันมากๆเลยเว้ยมันอาจจะหักในอนาคตก็ได้ถ้าเล่นแรงเกินไปอ่ะ นะครับสำหรับในส่วนอื่นๆผมก็โอเคนะจุดขยับก็โอเค อาวุธที่แถมมาก็โอเคมากๆเลยนี่ได้แท่งที่มันถือมาแล้วก็ ตัวของลูกตุ้มมานะครับผมแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือไอ้ช่วงแผงคอนี่แหละเพราะบางทีเราต้องซื้อเป็นแพ็คเสริม บางทีมันแยกขายนะเว้ยมันทำให้เราต้องแบบจ่ายเงินซื้อซ้ำหนึ่งซื้อซ้ำสองอ่ะแล้วตัวนี้นะครับผมเป็นสี นี่คุณเห็นป่ะเหมือนที่ผมบอกมันจะมีการแบบว่าบลัดนิดนึงให้เป็นแบบสี เขียวๆอ่ะโคตรเท่นะฮะ ก็ตามนั่นแหละครับผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไรนะ บ๊ายบายครับ นี่ ถ้าคุณเพิ่มไปอีก400ด้วยคุณจะได้ตัว Grimlock ที่เปิดไฟที่ตาได้นะเว้ย แต่เราจะมาทำอะไรอะจริงไหมอะแค่นี้ก็เท่พอแล้ว งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง